สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เฮาก็สิมีมาฝากช่องนะคะ เป็นการเปิดช่องใหม่ มีชื่อช่องเฮาว่าไหนก่อ
แดนเซอร์
แดนเซอร์ลำเพลินค่ะ แดนเซอร์ลำเพลิน
ก็ฝากให้พี่น้องรับชมติดตามนะคะเนาะ ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนน้องๆแดนเซอร์นะคะ มันก็สิเป็นบรรยากาศการทำงานของน้องๆแดนเซอร์หลังเวทีนะคะ
กะสิถ่ายแบบการอยู่การกินของแบบน้องๆ ว่าแต่ละมื้อเฮ็ดกิจกรรมอีหยังแน่เนาะ ก็ฝากอีหยังก่อ
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ฝากกดติดตาม กดติดตาม กดซับสไครบ์ไว้นี่เด้อค่ะ เพื่อยอดคนดูสิได้ขึ้น
แม่นค่ะ จะได้ฮู้ว่าเบื้องหลัง เอ๊ะ เพิ่นก็เห็นไปแล้วว่าพระเอกนางเอกเนาะ เขาเจ้าก็ถ่ายไปแล้วว่า เออ แต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ หลายคนเขาก็อยากเบิ่งว่า เออ ละแดนเซอร์เฮาล่ะ จั่งซี้แหมว่า
นี่คือช่องเฮาเด้อพี่น้อง
ใกล้ๆ
มันอาจจะกลับหัวกัน แต่ว่าเดี๋ยวสิทิ้งลิงก์ไว้ให้เด้อค่ะ สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ แต่ถ้าคันเข้าไปกดซับสไครบ์
กดติดตามหลายๆ ในเด้อค่ะ เพราะได้เป็นกำลังใจให้น้อง
ๆ ตอนนี้ 7 คนแล้วค่ะ เขาเพิ่มมื้อนี้ก็เขามีเจ็ดคนติดตามแล้ว
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาค่ะว่าการทำงานของแต่ละมื้อเป็นจั่งใดแน่ ใช้ชีวิตจั่งใดนะคะเนาะหลังเวทีเนาะ
เพราะว่า ช่องหมอลำก็มี ช่องนักดนตรีเขาเจ้าก็มี บัดนี้พวกหมู่แดนเซอร์ก็เลยพากัน เออ อยากเฮ็ดช่อง เป็นช่องของเจ้าของ เพื่อจะได้มีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งให้น้องๆแดนเซอร์
ส่ำนี้แหละเนาะ
ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวสิมาไลฟ์ สิมาอัดวิดีโอให้เบิ่งอีกว่าเบื้องหลังเป็นจั่งใดเนาะค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ